ในโอกาสนี้ก็จะได้ ปรารภธรรมะ ตามหลักคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อ เป็นเครื่องส่งเสริม ศรัทธาประสาทะ วิริยะสติปัญญา ของท่านทั้งหลายผู้ เข้ามาสู่ยัง ร่มเงาพระศาสนา ให้มีความเจริญก้าวหน้าในธรรมยิ่งขึ้นไป ให้เกิดความภาคภูมิใจในชีวิตของตนเอง ว่าเราได้มีบุญ เป็นทุนที่ทำไว้ใน ภพก่อนๆจึงได้ส่ง ให้เราได้เข้ามาสู่ ยังสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ทำให้เราได้มีโอกาส ฟังธรรมะ ได้พบคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ได้ สิ่งที่หาได้โดยยาก นะมนุสสปฏิลาโภ การได้อุบัติบังเกิดขึ้นเป็นมนุษย์ เป็นสิ่งที่หาได้โดยยาก ซึ่งท่านทั้งหลายก็ได้ มาแล้ว ได้สังขารได้ชีวิตได้อัตภาพมา ไม่ใช่เรื่องง่าย แสดงถึงก่อนตายชาติที่แล้ว ตายอย่าง จิตที่เป็นกุศล จึงส่งผลมา ในสุคติภพ จิตใกล้จะตาย ได้ หน่วงเอา กรรม นิมิต กรรมอารมณ์ คตินิมิตอารมณ์ ที่ดีงาม จึง ได้ส่งผล เป็นมนุษย์ รอดจากอบายภูมิทั้งสี่ เกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเนี่ย รอดมาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย คนส่วนใหญ่ สัตว์ทั้งหลายส่วนมาก จะตายด้วยความหลง ตายด้วยความกลัว ตายด้วยความห่วงใย ในทรัพย์สมบัติ ตายด้วยความอาลัย ห่วงใยในภพ ในญาติ ในชีวิตของตนเอง จิตเหล่านี้ถือว่าเป็นจิตที่เป็นอกุศล จิตที่ยังมีความห่วง ความห่วงความหวงความวิตกกังวลเนี่ย จิตเป็นอกุศล เป็นจิตที่ไม่ดี เราจะสังเกตได้ถ้าจิตพวกนี้เกิดขึ้นมา จิตใจจะเศร้าหมอง เร่าร้อน ไม่โปร่งไม่โล่ง จิตที่มีความวิตกกังวลมีความห่วงใย ใจจะ ไม่ผ่องใส เมื่อจิตไม่ผ่องใสตายไปตอนนั้นมันก็ไปสู่อบาย นี่เราโชคดีที่ บุญส่ง จากการถือศีลห้าจากการเจริญกุศลกรรมบทมา ได้ชีวิตมาเป็นมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนาทัน คำสอนของพระพุทธเจ้า แม้พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว สองพันห้าร้อย สี่สิบหก ปีเข้าปีนี้ แต่ก็ถือว่าคำสอนพระองค์ยัง ปรากฏอยู่ในโลกมนุษย์นี้ ในมนุษย์โลกในเทวโลก เรายังรู้จักทางเดินยังรู้จักข้อปฏิบัติ ยังรู้จักบาปบุญคุณโทษเพราะพุทธศาสนา เพราะ พระพุทธเจ้าได้ประกาศได้แสดงไว้ เราไม่มีโอกาสทัน ฟังธรรมต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า แต่เราก็ยัง โชคดีที่เรายัง ทันคำสอนพระองค์ไว้อยู่ เนี่ยถึงจะไม่ได้รับ โดยตรง ทุปปาโทโลกัสมิงการอุบัติบังเกิดขึ้นเป็นพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่หาได้โดยยากในโลก แต่เราก็ได้ธรรมสวนังเนี่ยการได้ฟังธรรม ถ้าไม่มีพุทธศาสนา เราจะไม่รู้จักธรรมธรรมะ ธรรมชาติ สัจธรรมความเป็นจริง เราจะไม่รู้อะไรเป็นโทษเป็นประโยชน์ เราจะไม่รู้ว่า ความดับทุกข์จริงๆ ต้องเป็นอย่างไร การปฏิบัติอย่างไรจึงจะเข้าถึงความดับทุกข์เนี่ย เราจะไม่รู้เลย แต่นี่เรายังทันยังได้ฟังธรรม ฟังเรื่องปรมัตถ์เรื่องรูปเรื่องนามเรื่องขันธ์ห้า ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไว้เรามืดบอดไม่ไม่รู้ ก็จะคล้องจะยึดจะติดอยู่แต่สมมติบัญญัติ ความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเราเขา อยู่ ร่ำไป แล้วก็ต้องทุกข์วนเวียนเวียนเกิดตาย ไม่จบไม่สิ้น ศรัทธาสัมปทา ทุลพัง ธรรมสวนัง การได้ฟังธรรมเป็นสิ่งที่หาได้โดยยากในโลก ทุลภาศรัทธาสัมปติ การได้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ก็เป็นสิ่งที่หาได้โดยยากในโลก เราโชคดีที่เรามีศรัทธาได้ ถ้าเราไม่มีศรัทธาเนี่ย เราก็ไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ทำบุญ ก็จะมีแต่ความตนีทีเหนียวหวงแหนเอารัดเอาเปรียบ เพราะไม่มีศรัทธาไม่เชื่อในคำสอนไม่เชื่อกรรม บุญมีจริงบาปมีจริงถ้าไม่เชื่อแล้วคนนั้นก็ไม่ทำความดีไม่ทำบุญ แต่ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่โชคดีที่มีศรัทธา เชื่อว่าบุญมีจริงบาป